ใน part 1เราเจองูสีสันสุดแฟนตาซีไปแล้ว แต่ใน part 2นี้จะพาไปรู้จักกับงูที่ทั้งสวย สง่าและอันตรายกว่าที่คิดครับ 1. งูจงอาง ราชาแห่งงูพิษที่แท้จริง มันคืองูพิษที่ยาวที่สุดในโลก ยาวได้ถึง 5 เมตรครึ่ง ลำตัวมีสีตั้งแต่ทองแดงจนถึงน้ำตาลเข้ม พร้อมแผ่แม่เบี้ยเป็นฮูดกว้าง เมื่อรู้สึกถูกคุกคาม มันอาศัยอยู่ในป่าของอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และที่น่าทึ่งคือจงอางเป็นงูที่กินงูด้วยกันเองหนึ่งคำกัดของมันมีพิษพอจะฆ่าคนได้ 10 คนเลย 2. งูข้าวโพด มีสีส้มแดงเหมือนเมล็ดข้าวโพด งูข้าวโพดนั้นเป็นงูไม่มีพิษ พบได้ทั่วไปในอเมริกาเหนือ ชอบอยู่ใกล้กับโกดังเก็บธัญพืช เพราะที่นั่นจะมีหนูให้ล่าเพียบ ท้องของมันมีลายหมากรุกสีขาวดำที่เด่นชัด เป็นงูที่ขี้อายไม่ดุร้ายและกลายเป็นงูเลี้ยงยอดนิยมทั่วโลก เรียกได้ว่าทั้งน่ารักและทั้งมีประโยชน์ในเวลาเดียวกันเลย 3. งูทะเลปล้องขาวดำ ถ้ามีรางวัลงูแฟชั่นแห่งปี งูตัวนี้ต้องได้แน่ๆ ลำตัวลายขาวดำสลับเหมือนชุดสูทสุดเนียบ งูทะเลปล้องขาวดำอาศัยอยู่ในเขตร้อนของอินโดแปซิฟิก มันเป็นหนึ่งในงูไม่กี่ชนิดที่ใช้ชีวิตได้ทั้งในน้ำและบนบก หางของมันแบนคล้ายพายว่ายน้ำได้อย่างสง่างาม แต่จะขึ้นฝั่งเพื่อพักผ่อนและวางไข่ ถึงแม้จะมีพิษรุนแรง แต่โดยทั่วไปไม่ทำร้ายคน เพราะมันขี้อายและหลบหลีกมนุษย์เสมอ 4. งูเขียวหางไหม้สีเขียวสดสะท้อนแสงในป่าฝน งูเขียวหางไหม้คืองูพิษที่พบได้ทั่วเอเชีย มีลายขาวหรือแดงพาดข้างลำตัวดูเหมือนงานศิลปะจากธรรมชาติ มันใช้สีพรางตัวบนกิ่งไม้คอยซุ่มล่าเหยื่ออย่างหนูหรือกบ แม้มีพิษ แต่โดยปกติจะไม่จู่โจมก่อน มันมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ เพราะช่วยควบคุมประชากรสัตว์เล็ก เป็นทั้งนักล่าและผู้รักษาสมดุลของป่าในเวลาเดียวกัน 5. งูคอดำ งูคอดำมีแหวนสีสดรอบคอ คือสีเหลือง สีส้มหรือแดง และท้องที่มีสีแดงสดเหมือนไฟ เมื่อถูกคุกคาม มันจะพลิกตัวโชว์สีทองเพื่อขู่ศัตรู ถึงไม่มีพิษร้ายแรง แต่มันคืองูนักแสดงตัวจริง ซึ่งจะพบได้ในอเมริกาเหนือ อาหารคือหนอน กบ และแมลง ตัวโตเต็มวัยยาวแค่ประมาณ 30 เซนติเมตรเท่านั้น แต่ความน่ารักและลวดลายของมันทำให้หลายคนตกหลุมรักทันที